วัดดีกับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพวงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะอ่าครับนะน้องนุ่มบอก อ่าขอนี้ส่งรถให้ลูกค้านะครับนะคันนี้ที่น้องนุ่มพาไปร้านเครื่องเสียงนะครับนะพรุ่งนี้น้องนุ่มจะส่งให้ลูกค้าฝรั่งนะครับที่เกาะปาน น้องนุ่มก็อยากมาให้คุณที่ตามได้ดูนะครับนะอ่า เนี่ยครับในรูปแบบติดเครื่องเสียงนะครับนะสุดๆกับกันนี้ได้จริงๆนะก็มารับชมกันนะครับนะอ่าเป็นไงครับเนี่ยลูกค้าอยากได้เครื่องเสียงน้องนุ่มก็ไปตีเครื่องเสียงให้นะครับนะที่ร้านน้องเขาอ่าติดตีน้องนุ่มลงไปนะครับนะเห็นไหมเนี่ยตีเต็มเลยครับนะอ่าเดี๋ยวกลางคืนน้องนุ่มจะมาเปิดเครื่องเสียงให้ดูนี่น้องนุ่มให้ดู อ่าคร่าวๆก่อนนะครับนะอืม เห็นไหมมีไฟได้เรียบร้อยนะครับนะอ่าเครื่องเสียงนี้มันจะมีรีโมทได้นะครับนะอ่าครับ ก็มาดูรถคันเลยครับ มีโมเมนต์ซรี่ด้วยนะครับนะเราไปเชื่อมเนี่ยครับไปต่อกับพวง กับ เครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเรื่องรายละเอียด เครื่องเสียงนะบางทีน้องนุ่มไม่อาจจะไม่ค่อยรู้รู้มากนะครับนะอ่า ครับเนี่ยเห็นไหมข้างหลังก็เห็นไหมตีลำโพง ออกมาอ่าครับ เห็นไหมใส่ไฟ แอล อี ดี แต่งเต็มเลยนะครับคันนี้ของลูกค้าฝรั่งก็ประมาณนะครับเขาอยากได้แบบเครื่องเสียงแต่งเบาะนะครับอืม เห็นไหม ครับ มี power ได้เรียบร้อยนะครับหน้าเชื่อมบลูทูธมัดตัวรับนะอ่าเห็นไหมครับเชื่อมได้เลยครับตัวรับไฟได้เส้นที่หมดกับน้องนุ่มตำครบจุดนะครับพร้อมเปิด ดึมดึมนะครับนะอ่าเสียงไม่ต้องเร่งนะครับนะอ่าน้องนุ่มจะได้เต็มเลยนะน้องนุ่มจะได้เต็มกับอันนี้นะครับนะ เอ ดี วี นะครับรอยคลิปกับเครื่องเสียงน้องนุ่มฝากไปด้วยนะครับนะใครสนใจก็ตักทายมาได้เลยคอมเมนต์มานะครับนะอืมเดี๋ยวน้องนุ่มก็มาเปิดให้ให้ให้ดูเวลากลางคืนหลายกิ่งครับ